วันนี้ผมจะมารีวิวอันนี้กันนะครับ อุ๊ยลืมป้ายออก กูขายกูขายขายมือถือนี่นะครับ เป็นโมเดล Tokyo Revenger ตัว chifuyu ของแท้นะครับ ของแท้ banpresto ผมได้มาในราคาหกร้อยเจ็ดสิบห้าเขาลดราคากันอยู่นะครับ อ่าแกะเลยนะครับ Tokyo Revenger Chifuyu เออ ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวตัวของ chifuyu กับฐานนะครับ อ่า ต้องขออภัยแล้วกันเลยนะครับ นี่ครับ chifuyu แม่งกล้องกล้องไม่โฟกัสวะ กล้องไม่โฟกัสอะ เออโฟกัสช่างมานี่คือตัว chifuyu และนี่คือฐานนะครับ งานแท้มันจะมีตรงนี้สลักเอาไว้อะ คือก็อยากเห็นก็เร่งแสงเอานะครับ นี่ถ้าสังเกตฐานมันจะมีตรงนูนๆนี่ขึ้นมานะครับ เห็นไหม นั่นแหละครับเอาไว้ให้รองเท้ามันเพราะรองเท้าด้านหลังมีตรงนี้ส่งตรงนี้ขึ้นมานะ เออไว เสียบยากหน่อยเว้ย เออ อีกข้างหนึ่งต้องแยกขาใส่อีก ไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวไม่ต้องเอาเรื่องไงวะ เฮ้ยโอ้โหตั้งผิดวะ เฮ้ยสักกูถูกกันนี่ นี่นะครับ chifuyu ของเรานะครับตูแล้วก็จะเซ็นตูตาหน่อยนะครับ นี่นะครับเฉียบคม คือคุณจะเห็นด้านใต้นี่ไหมคุณลองดูสเกตไหมมันจะเสียบไม่สุดอยู่นะ แล้วดูเท้ามัน อ๋อไอ้คืออ้าวไม่ใช่เหรอคือตอนแรกผมคิดว่าเท้ามันจะเอียงเอียงไม่ใช่เว้ยคือเท้ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นคือไม่มี อ่ามันจะมีโค้งโค้งด้านใต้หน่อยนะ เออนั่นคือตัว chifuyu นี่นะครับ นี่เท่นะ เท่เอาส่วนตัวเท่ นะ อันนี้ผมได้มาหกร้อยเจ็ดสิบห้าคือไอตัวเนี้ยผมเห็นมีเยอะอยู่นะหลายกล่องอยู่ไปซื้อที่ได้บ้านไปซื้อที่บ้านกันด้ามของสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลชั้นสี่นะครับ นี่ หกร้อยเจ็ดสิบห้าเขาลดนะ เออปกติมันราคาเท่าไหร่มีบอกไหมวะน่าจะไม่มีแหละ เขาปักไว้หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่นะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ